เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้ป่วยโรคไตหลายท่านนะคะ ถึงมีอาการคันตามผิวหนัง สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้นะคะก็จะพูดเรื่องของอาการคันในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้ป่วยโรคไตหลายท่านนะคะ ถึงมีอาการคันตามผิวหนัง เรามาดูกันนะคะว่าสาเหตุต้นตอของอาการคันในโรคไตนี้เกิดจากอะไรได้บ้าง อาการคันตามผิวหนังนะคะ มักจะสร้างความไม่สบายตัว และรบกวนใจผู้ป่วยไตหลาย ๆ ท่านเลย หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าอาการคันในผู้ป่วยโรคไตอาจจะไม่ใช่อาการคันที่เป็นปัญหาผิวหนังทั่วไป แต่คือสัญญาณเตือนว่าไตของเรานะคะกำจัดของเสียออกได้ลดลงนั่นเองค่ะ สาเหตุหลัก ๆ ที่ทำให้ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะ มักจะมีอาการคัน อย่างแรกเลยก็คือการสะสมของของเสีย ไตของเรานะคะ ก็จะทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียออกจากร่างกาย ถ้าไตเราเสื่อมนะคะ การกำจัดของเสียออกจากร่างกายก็จะทำได้ลดลง ซึ่งของเสียนะคะที่ควรจะถูกกำจัดออกจากร่างกาย จะหมุนเวียนอยู่ในกระแสเลือดของเราเกิดการสะสม และซึมไปตามใต้ผิวหนังของเรา ก็ทำให้ผู้ป่วยโรคไตมีอาการคันยิบยิบได้ หรือบางคนก็มีอาการคันแบบรุนแรงเลยค่ะ สาเหตุที่สองก็คือฟอสฟอรัสในเลือดสูงค่ะ ไตนะคะจะทำหน้าที่ในการกำจัดฟอสฟอรัสส่วนเกินออกจากร่างกาย ถ้าไตเสื่อมการกำจัดฟอสฟอรัสนะคะ ก็จะทำได้ไม่ดี ซึ่งในโรคไตระยะท้ายๆนะคะ ก็มักจะมีปัญหาในเรื่องของฟอสฟอรัสคั่งได้ง่าย เมื่อฟอสฟอรัสในเลือดนะคะ สูงขึ้นก็จะทำให้ผู้ป่วยโรคไตนะคะ มีอาการคันได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะคะ การดูแลบรรเทาอาการคันเบื้องต้น เราจะทำได้ด้วยการทาโลชั่นนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนัง ควบคู่ไปกับการดูแลอาหารค่ะจำกัดปริมาณการทานโปรตีน และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อาการคันในโรคไตเป็นเพียงปลายเหตุเท่านั้น สาเหตุจริงๆก็คือการทำงานของไตที่ลดลงค่ะ ดังนั้นนะคะ นอกเหนือจากการปรับพฤติกรรมการทานอาหาร การดูแลผิวจากภายนอกแล้ว ถ้าเรามีตัวช่วยนะคะ ในการดูแลไตของเราให้แข็งแรง ก็เป็นทางเลือกที่ดีและน่าสนใจใช่ไหมคะ จึงอยากจะแนะนำนะคะผลิตภัณฑ์ UMI นะคะ เป็นอาหารเสริมในรูปแบบเจล ซึ่งมีส่วนประกอบหลักก็คือฟูคอยแดนค่ะ เป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกสำหรับฟูคอยแดนนะคะ ก็มีการศึกษาวิจัยว่ามีส่วนช่วยในการต้านการอักเสบ และฟื้นฟูเซลล์นะคะ ที่เสื่อมสภาพให้กลับมาทำงานได้ จึงเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการดูแลไตของเรา หากใครที่สนใจตัวช่วยในการดูแลไตหรือ UMI นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาและแนะนำค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ อาการคันในโรคไตเกิดจากอะไรนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจล ที วี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ